สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาด 5.0 และการวางแผนทางการตลาดแล้วนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็จะมาดูเรื่องของการค้นหาและใช้ Big Data ในการจัดการสร้างโอกาสทางธุรกิจสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวกันครับ ในยุคดิจิตัลนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับและสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ มากมายนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือในการสื่อสารที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับทั้งในการค้นหาข้อมูลสินค้านะครับเปรียบเทียบราคาสินค้านะครับการอ่านรีวิวสินค้าหรือบริการนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับจะถูกสร้างขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ Big Data นะครับสร้างความได้เปรียบในเชิงธุรกิจนะครับแล้วเราก็สามารถนำมาเพื่อวิเคราะห์และทำความเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคเชิงลึกได้อีกด้วยครับผม
หลายๆ คนคงสงสัยกันนะคะว่า Big Data คืออะไร เรามาทราบความหมายกันก่อนนะคะว่าตัว Big Data คืออะไร ตัว Big Data ก็คือชุดข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ถูกบันทึกเก็บข้อมูลไว้ด้วยการผ่านวิธีการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การเก็บฐานข้อมูลภายในองค์กรของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการทำ transaction ต่างๆ หรือจะเป็นลักษณะการเก็บข้อมูลพฤติกรรมบนดิจิทัลของลูกค้าค่ะ
ต่อมานะครับเราจะมารู้จักประเภทของ Big Data กันนะครับจะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับอย่างแรกคือ Structure Data นะครับซึ่งเป็นข้อมูลนะฮะเป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลไว้อย่างเป็นระเบียบนะครับถูกต้องนะอย่างเช่นข้อมูลที่เรากรอกในเว็บไซต์ต่างๆ หรือข้อมูลการสมัครต่างๆนะครับเพื่อลงทะเบียนอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น ก็จะเป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับประเภทที่ 2 ก็คือเป็น unstructured data นะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ยังกระจัดกระจายนะครับข้อมูลอย่างเช่นการคอมเมนต์นะครับการ โพสต์ต่างๆ หรือรีวิวต่างๆนะซึ่งข้อมูลยังไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเหล่านี้นะครับแต่อย่างน้อยก็ข้อมูลเหล่านี้เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์นะครับได้นะครับในทางการตลาดครับผม
ถัดไปจะเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของ Big Data 1. ข้อมูลจะต้องเป็นข้อมูลที่มีปริมาณมาก ซึ่งการที่ข้อมูลมีปริมาณอยู่มากเนี่ย จะเป็นลักษณะของการเก็บข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ สามารถรับรวมกันได้ทั้งข้อมูลทั้งที่เป็นแบบออนไลน์และออฟไลน์ การที่ข้อมูลมีปริมาณมากจะทำให้การพยากรณ์ความต้องการของนักท่องเที่ยว มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น 2. ข้อมูลที่มีความหลากหลายหรือ Variety หมายถึงข้อมูลแต่ละชนิดที่มีความหลากหลายทั้งในรูปแบบของที่มีโครงสร้างและแบบที่ไม่มีโครงสร้าง 3. ข้อมูลมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หมายถึงข้อมูลที่มีการเพิ่มขึ้นและเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในลักษณะของข้อมูลที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์อย่างมากมาย 4. ข้อมูลที่สร้างขึ้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจได้ หมายถึงข้อมูลที่มีคุณค่าต่อการนำไปใช้งาน ในการวางแผนเพื่อดูพฤติกรรมของผู้บริโภค ก็จะสามารถทำให้ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ทางธุรกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ และ 5. ข้อมูลจะต้องมีความถูกต้องชัดเจน หมายถึงข้อมูลที่มีความถูกต้องชัดเจนเนี่ยจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปวางแผนแคมเปญทางการตลาดเพื่อใช้งานต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของ Big Data กับการท่องเที่ยวกันนะครับเป้าหมายของการทำ Big Data นะครับสำหรับการท่องเที่ยวก็คือเราสามารถระบุแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับกำหนดแนวทางในการเก็บข้อมูลนะครับคัดเลือกวิธีการประมวลผลต่างๆแล้วก็รูปแบบนะครับการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้นะครับอย่างเช่นเราเอา Big Data นะครับมาใช้ในเรื่องของการรักษาฐานลูกค้าเอาไว้นะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มเดิมนะครับให้เข้ามาเที่ยวที่เดิมซ้ำๆนะครับหรือการหาฐานลูกค้ากลุ่มใหม่นะครับหรือมีการกระจายนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับจากเมืองหลักไปยังเมืองรองนะครับแล้วก็การค้นหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับก็ใช้ข้อมูล
ค่ะ
Big Data มาช่วยได้เช่นเดียวกันครับผม
ในปัจจุบันผู้บริโภคมีการซื้อขายสินค้าและบริการ ด้วยการหาข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ต มีความสะดวกรวดเร็ว จึงทำให้การตัดสินใจของผู้บริโภคมีความซับซ้อนทำให้การซื้อสินค้าและบริการมีอำนาจการต่อรองของผู้บริโภคที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นทำให้ Big Data มีบทบาทสำคัญเพื่อที่จะพยากรณ์ความต้องการของผู้บริโภคได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับพฤติกรรมนักท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันนี้นะครับหรือยุคใหม่ยุคดิจิตอลนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมักจะมองหาสินค้าและบริการที่ตรงใจนะครับซึ่งสินค้าหรือบริการเหล่านั้นเนาะจะต้องมีความแตกต่างนะครับและนำเทรนด์นะครับมากขึ้นในปัจจุบันนะครับประเด็นที่2คือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการนะครับจากหลากหลายช่องทางนะครับซึ่งได้รับอิทธิพลจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆหรือสื่อออนไลน์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและ3คือนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะยึดติดกับแบรนด์ต่างๆเนี่ยน้อยลงแล้วหมายความว่าความ
ค่ะ
loyalty ของแบรนด์เนี่ยลดลงนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบลองสิ่งใหม่ๆหรือทดลองสิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
Big Data กับมิติใหม่ของนักท่องเที่ยว ในบริบทการตลาด 1. การตลาดส่วนบุคคลหรือ Personalizing เป็นลักษณะของการนำเสนอโฆษณาที่ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยว โดยมีเนื้อหาที่ตรงใจของกลุ่มนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น 2. การตั้งราคาให้มีสมหรือ Price Optimization การตั้งราคาที่ไม่สูงมากเกินไปหรือต่ำจนเกินไป เพราะเรื่องราคามีผลต่อกลยุทธ์การแข่งขัน และส่งผลต่อทัศนคติที่มีต่อสินค้านั่นเองค่ะ 3. การออกแบบโปรโมชั่นที่มีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น การออกแบบโปรโมชั่นที่ออกแบบด้วยระบบอัจฉริยะ โดยการส่งผ่านการสร้างประสบการณ์ผ่านนักท่องเที่ยวยกตัวอย่างเช่น การออกแบบโปรโมชั่นผ่าน Agoda TripAdvisor Booking.com ค่ะ
ต่อมานะครับในเรื่องของ Big Data กับการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการนะครับเราสามารถนำข้อมูลต่างๆนะครับจาก
ค่ะ
Big Data เนี่ยที่ได้รับมาไม่ว่าจะเป็นแบบมีโครงสร้างหรือไม่มีโครงสร้างเนี่ยนะครับมาใช้ในการ พัฒนาสินค้าและบริการได้นะครับอย่างเช่นในการควบคุมมาตรฐานคุณภาพของสินค้าและบริการนะครับ หรือนะครับทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยมากขึ้นนะครับว่าเขานิยมท่องเที่ยวแบบไหนประเภทไหนอย่างไรนะครับและ3ก็คือเราสามารถคาดการณ์นะครับว่านักท่องเที่ยวที่สนใจเนี่ยนะครับใช้บริการหรือสินค้าอะไรของคู่แข่งขันบ้างนะครับ
เพราะฉะนั้นในโลกของตัว Big Data มีการเติบโตอย่างไม่หยุดหย่อน เพราะฉะนั้นทำให้นักการตลาดต้องเข้าใจข้อมูลในเชิงลึกของกลุ่มนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะนำข้อมูลไปเลือกใช้เครื่องมือทางการตลาดได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ดังนั้นนะครับในบทถัดไปนะครับบทหน้าบทที่2นะครับเราก็จะมารู้จักในเรื่องของการบริหารเครื่องมือทางการตลาดแบบครบวงจรกันนะครับ